ทำท่ากุ๊กไก่ก่อนกุ๊กไก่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 
<laughs> ไอวาน่ารักจังเลยลูก ไหนน้ำส้มอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนพูดสิน้ำส้ม ไหนพูดสิพูดให้พ่อได้ยินหน่อยน้ำส้ม ส้มไหนพูดสิ
ส้ม
น้ำส้ม
เลย
โอ้โห
อร่อย
ไอวา เก
อร่อ่ย
ง
อร่อยมากไหมอร่อยมากไหมคะ อุ้ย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 อย่าวิ่งสิ
กินดีตั้งแต่ตอนนี้ไปก็ดีใจนะ
อ้ำย่ำ อ้ำเก่งมากเลย เอาอ้วน บิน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  ไหนบินบินสิใครบินเก่งกว่า ไหนอัญญา daddy สิ call me daddy just call me
ไม่ใช่
เฮ้ยใช่เหรอ just call me daddy daddy เอ้า หกสองเม็ดเลยไม่ใช่อะไร
นี่
มัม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 ใครอยากกินจูสมั่ง ใครเอาส้มมั่ง
เย้
เอาไหมเออเออเอาไหมคะ
อ้าว
เอาแต่ต้องกินข้าวด้วยโอเคไหม เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวเทให้
เย้
เอามือออกมา ใครอยากกินจูสยกมือขึ้นยกมือขึ้นใครอยากกินยกมือขึ้น ใครอยากกินยิ้มหวานให้แบบนี้หน่อย
นี่
ยิ้มหวานอ่ะใครอยากกิน
ไอวา
ใครอยากกินน้ำส้มเทอราว เทอราว ใครอยากอุ้ย ใครอยากกินน้ำส้มทำท่ากุ๊กไก่ด้วย กุ๊กไก่ด้วยเราจะกินน้ำส้มท่ากุ๊กไก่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 อ่ะมีเทแล้วนะทำท่ากุ๊กไก่กันกุ๊กไก่เร็ว กุ๊กไก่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 
ไอวาทำด้วยเร็ว
ว้าวว้าว
ทำท่ากุ๊กไก่ยังคะ
เอา
อันไหนของอัญญาคะ
เอา
อ่ะทำท่ากุ๊กไก่ก่อนกุ๊กไก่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 
ไอวาน่ารักจังเลยลูก แยกย้าย
อร่อยกินข้าวด้วยมา อัญญาหม่ำๆด้วยค่ะ วะ หยุดก่อนสิจะเดินไปไหนละทำไมเวลากินน้ำต้องเดิน กินข้าวคำนึง เก่งมากค่ะเขาช่วย
ช่อง
ช่อง ไอวาอันนี้น้ำอะไรคะ
ข้าวด้วยคำนึง
ไหนน้ำส้มอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเติมให้
ไหนพูดสิน้ำส้ม ไหนพูดสิ
อ้าว
พูดให้พ่อได้ยินหน่อยน้ำส้ม ส้มไหนพูดสิ
อ้าว
ส้ม
น้ำส้ม
เลย
โอ้โห
อร่อยเลย
ลอย เก
อร่อ่ยเลย
ง
อร่อยมากไหมอร่อยมากไหมคะ อร่อยมากไหมคะ อร่อยมากไหมคะ
อร่อย
มากไหม
มาก
มากไหมคะมาก
มา
อื
มาก
ม
ดูทำตาเหลือกแล้ว
มากแค่ไหน
เอากินข้าวด้วยอุ้ยหกเลยมาเดี๋ยวมามีเช็ดให้กินข้าวกัน อ้าวเก่งค่ะไปเลย ดูตัวนั้น เอาเอาเอาเมาเมาเดินถอยหน้าถอยหลัง จะทำท่าอะไร
ชม
ชมทำไมคะ หกเหรอคะ
ไก่
อ้ำกินข้าวได้ค่ะ อ้ำอุ้ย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 ระวัง ฮึ กินข้าวค่ะ เก่งที่สุดเอ้า
อ้าว เอ้า
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คำเล็กคำเล็ก มันมีก็ป้อนคำเล็กแล้วนะ อะไรวะ อ่ะถ้าไม่กินแบบนี้ไม่ให้ซ้ำส้มแล้วนะวันหลังมันไม่กินน้ำส้มนะ
อ่าเก็บแล้วนะเก็บน้ำส้มนะกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวเร็ว
ไอ้วาไปเร็วพอเก็บนะพอเก็บน้ำส้มนะไปกินข้าวลูก
กินข้าวแล้วเดี๋ยวมีให้น้ำส้มต่อ อ่ะ อืมนั่นแหละ
ไป
เอาว่าอายากินน้ำส้มเอ้ยไม่ใช่กินข้าว กินข้าวแล้วมีให้กินส้มเร็ว กินข้าวด้วย กินข้าวด้วย อืมกินมาก อืมกูดไหม กูดไหมคะ ส่งส่งส่งแขก
ตอนแม่ท้องบีมเนี่ยโอ้จริงๆแอปเปิลเป็นผลไม้ที่แม่ไม่กินเลยนะ
จะหั่นไหม ไหวไหมล่ะ
แต่บีมแต่ตอนท้อง
มันใหญ่มันใหญ่ไปอะมันนี่มา
พี่ปุ๊กหั่นองุ่นให้หน่อย
แต่ตอนท้องบีมเนี่ยอยากกินองุ่นเอ้ยอยากกินแอปเปิลอย่างเดียวเลย ต้องแวะลงแล้วสมัยก่อนนะองุ่นมันหาซื้อยาก
แอปเปิ้ล
ไอ้แอปเปิลแอปเปิลเนี่ยมันหาซื้อยากแม่จะต้องแบบ
เอาไหม
แม่ต้องไปแวะตลาดที่
เออ
ที่วงเวียนใหญ่อะตลาดมันต้องใหญ่มากๆเลยตลาดเล็กๆน้อยๆไม่มีขายหรอก
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวโทรอะไร
สมัยสมัยก่อนเงินเดือนพันเจ็ดร้อยกว่าบาทนี่ แอปเปิ้ลลูกละสิบเจ็ดบาทนะ แพงมากเลยอ่ะแต่ก็ต้องซื้อกินไงเพราะว่า
เบาๆลูก
ไอ้ที่อยู่ในท้องมันอยากกิน
มันบอกมาใช่ไหม
ก็มันอยากอ่ะ
ใครสั่งมา
บีมสั่งมา
แล้วก็ก็กินตั้งแต่อยู่ในท้องแม่น่ะแล้วแม่ก็เป็นคนไม่ได้ชอบกิน
เอ้า เอามาป้ายนี้
แอปเปิ้ลนะ
เอามาป้าย
แต่ตอนตอนท้องเขาอ่ะกินแต่แอปเปิ้ล หัวสูงด้วยนะแพงเมื่อก่อนนี่แพงมาก
อันนี้ลูก
พอก่อนแล้วเรานะ จะกินเอาไม่ต้องมาว้าว
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
อีกนิดนึง
หืม
ทำไม
อะไรคะ
นี่ใส่ใส่ไอ้นั่นนะมาคือไอ้มะเขือเปราะเยอะๆนะ
อ้าม
ใส่ผ้าโถคืออะไร
พ่อก็ชอบ
กินอะไรอยู่คะ
มะเขือเปราะ
หนูกินอะไรคะ องุ่น ไหนพูดสิลูก
แม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมัน
อัญญา
แต่ว่า
อัญญากินอะไร อัญญา
เรา
อัญญาอัญญาอัญญา
ไลฟ์กันดีกว่า
อัญญา
ไลฟ์กัน